จิงกระเบลนี้เหมือนต้นเกมนะฮะหลุดครับ
ครับหลุดครับ
ได้สุ่ม
ครับ
ผมเห็นคนอื่นสุ่มนี้สุ่มได้เฟดสุ่มได้แพปเปิลสุ่มได้ลาผมสุ่มนี้ได้ตัวเฮียชิบหายเลยเนี่ย
เออ อย่าไป อย่าไปกลัวครับอย่าไปกลัวโอ้ผมยังสุ่มได้เฟดเลยตาที่แล้วอะ ตอนแรกกะจะสุ่มเอาตัวที่มันยังไม่มีมาครับ
เฮลกูครับเฮลกูทีครับ
อ่าครับกูไปแล้วครับ อืมตัวคุณนี่เหมือนว่าจะ ฮิวให้เพื่อนได้เหรอ ใช่
ใช่แต่ไม่ฮิวครับเล่นไม่เป็น
อ่าครับ
ต้องพยายามครับใจเย็นครับ
ตอบได้สุดๆมากยืนขึ้นเลยตอบอย่างเงี้ย
skill ไหนมันฮิววะ
skill
Q1 Q1
น่าเห็นไหมต้องถามคุณหนุ่มครับ
skill หนึ่งแล้วก็
ถึงเขาจะเงียบๆแต่เขารอบรู้มาก
skill หนึ่งมันตีพวกมันได้ไหม
ได้ครับได้ครับ
ได้ได้
ฮิว
แล้ว skill สองอ่ะ
skill สอง skill ไหนครับ skill สอง
มันจะเป็นหน้าคนนะฮะ
skill สองมันเอา mana หรือเปล่าเด้ง mana หรือเปล่า ไม่รู้เหมือนกันครับ
ยีดเค ไปเปิ้ลเราเอาไปอีกหนึ่งแล้วนะฮะ
อ่าครับ 7-7แล้วครับตอนนี้7-7แล้วครับ
แต่ตอนนี้คุณหนุ่มก็จะโดนอีกแล้วฮะ
เราต้องรีบไปช่วยครับ คุณพาผม warp ไปตรงนั้นดิคุณพาผม warp ไปตรงนั้นดิ
เอวิ่งดิเอวิ่ง
ulti คุณอะ คุณใช้แล้วคลิกไปตรงไหนก็ได้แล้วมันจะพาเราไป อ่า เห็นไหมเออผมบอกแล้ว ulti คุณมีประโยชน์มาก
ลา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  ฉันจะพาเธอไป
อย่าไปกลัวครับอย่าไปกลัวครับโอ้ คุณหนุ่มผมวิ่งไปไม่ทันครับ
เอาอีกได้ป่ะน่ะ
ตอนแรกผมก็กะจะโดดทั่ว map นะครับแต่มันโดดไม่ได้ โดดทีนี่เป็นโกโก้คันเลย
เกี่ยวอะไรกันวะ
เฮ้ยโอ้ยตัวปลอมครับ บอกแล้วโนแมดมันตอแหลครับมันเอาตัวจริงตัวปลอมมาได้ครับ โดยที่เราไม่รู้ มันอาจจะเป็นวิญญาณก็เป็นไปได้ เอ้ยโนแมดมาครับ
ขอเชิญคุณริวจิตวิปริตครับ
อ๋อครับ เฮ้ยเอ้ยตอนนี้ผมลำบากมากครับ เจอครอบอีกครับ โอ้ตายแล้วครับไม่เหลือแล้วครับไม่รอดแล้วครับ โซชาร์จครับ โอ้ยโอ้ยโอ้ยคุณตายอีกแล้วครับ
โอ้โหอะไรอ่ะตายสาม
ตายผมตายตายต้องสองเออสองสองสองคิวหนึ่ง บอกแล้วมันไว้ใจไม่ได้ครับ creeper
ซูมก็ตายครับ
อืม
ให้อภัยผมเถอะนะครับผมเล่นจิงกระเบลไม่เคยเล่นนะฮะ
นะครับ ผมไม่ได้เล่นตัวนี้มานานแล้ว ตั้งแต่ตอนที่มันเปิดให้เล่นฟรีครับ
ช่วยตันได้ครับ สุดๆแล้วครับผมเนี่ยออกอะไรอยู่เนี่ย
เออ อย่าไปกลัวคุณตันสองจังหวะด้วยเออตันคุณแรงมาก เมื่อคืนนะโอ้ผมตื่นมาเข้าห้องน้ำตอนตี 2ออกจากห้องน้ำไม่ได้ เจอน้ำขังครับ
ทำไมวะ <sighs>
คุณเป็นไรอ่ะ
มุกคุณนี่อย่าเล่นนะอย่าไปเอาไปเล่นกับใครเขาเลยจริงๆอายคนให้หยุดกับคลิปนี้แหละ
อะไรครับ อุ้ย โอ้โหโซได้ดีบีครับคุณตายครับเป๊ปครับ มึงเจอเคาะทีนี้ช็อกเลยอะยืนขึ้นเลย ตอนนี้ คุณหนุ่มกับคุณวินก็ไปมั่วกันข้างล่างครับเสียงนี้โละเละโละเละเลย
มาแล้วฮะหนุ่มครับ
เดี๋ยวผมลงไปช่วยครับ
บวกเลยครับพี่วินครับ
ได้ฮะ คุณเก่งคณิตนะเนี่ยเจอที่ไหนบวกที่นั่นเนี่ย
อ๋อครับ เฮ้ยตัวอะไรตามตูดผมมา
<laughs>
เกือบไปเกือบไป
ไปดิครับกลัวอะไรฮะ
กลัวสิครับ นะ น่ากลัวครับ
บวกครับพี่น้องครับ
ตัวอะไรครับมึงยังจะมาอีกเหรอ โอ้ยโอ้ยโอ้ยอืมอีห่าโซมันไม่กล้ามาหนึ่งหนึ่งกับผมอะ มันกลัวผมใส่อันติมันมั้ง อันติผมยืนเคาะอยู่นั่นแหละยืนเคาะจนหมด4 วิอะ โอ้ยโอ้ยคุณระวังด้วยคุณ ไม่ไหวแล้วโอ้อีห่าโคนอส อุ้ยอุ้ยโซโซ
จบเลยอ่ะ
โอ้ยโอ้ยฟินเรื่องหนีขอให้บอกครับฟินเราไวมากครับ โอ้โห
โดดหนี้นี่ครับแพนด้าโดดลงล่างเลย
โดดไม่ได้ครับผมเพิ่งโดดไปเมื่อกี้ครับ
ไม่ทันแล้วฮะ
ฟินนี่100 เมตรชายเลยครับจังหวะนี้ครับ นักวิ่งโอลิมปิกเข้าสิงเลยครับ ฟินกูวิ่งหนีก่อนตั้งแต่ยังไม่ไปถึงเลยครับ
sorry ด้วยนะฮะไม่เป็นไรครับผมต้อง sorry ครับ ไม่เคยเล่นเลยฮะตัวนี้ จริงๆนะ
อ่ะครับ Sorry and party rock โอ้ย โอ้ยโอ้โหโอ้โหว้ามาผิดที่ ว้ามาผิดที่โอ้ยโอ้ยเยสเคคุณตั้นหล่อมากอะ เมื่อกี้วิ่งตามผมมาเป็นฝูงเลยอะ
ก็เพราะมันวิ่งมาพร้อมกันนะครับ
ผมโดดไปแล้วตุ่มโดดโดนโดดโดนโดดโดนแต่โดนล็อก อะผมต้องหนีก่อนแล้ว นานๆจะโดดโดนแบบหล่อๆกะจะคิวเต็มที่ ไม่เข้าเลยครับสะกิดมันเลยครับ โอ้ย เป๊ปเป๊ปโดนคิวอีกแล้วครับ ถ้าที่ผม นั้นผมคงคิดว่ามันคงโดนเคาน์เตอร์ตายอะครับ โอ้ยจะเดินไปไหนครับ ฮัลโหลยังอยู่ในสายไหมเนี่ยครับ อ๋อครับ
ยังอยู่ครับยังอยู่
โอ้ยโอ้โหแม่ง warp มา warp มานี่ทีนี้ช็อกเลย อืม เจ๊
จากตานี้คงสู้ยากฮะ
นะครับ ผมว่าอะไรอย่างนั้นนะครับสุ่มหนึ่งนะครับ และสุ่มได้ตัวอะไรก็ไม่รู้ครับ
นั่นนะ
มันเป็นตัวซับชั้นยอดเลยนะครับ โอ้โห
ใช่ครับถ้าคนเล่นเป็นนะฮะ
เยซอส ถ้าออกหาคอนเบสนี้ตัวคุณสุดๆอะ มานาเต็มครับเลือดจะหมด เลือดจะหมด รอเป๊ปครับรอเป๊ปเป๊ปบิงเปิดครับ เป๊ปมึงเปิดสิครับมึงรออะไรครับ ไม่มีใครมาตัดริบบิ้นให้มึงหรอครับ โอ้โหมึงเปิดได้สุดยอดมากอะบอกติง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  เอ้า โอเค โอ้โหอีห่าคิปเปอร์ เจอเคาน์เตอร์เต็มหน้าเลยครับ โยนไป แล้วก็ไม่ยอมมาอยู่ในฮิวกันด้วยนะ โอ้ย เฮ้ย คุณวิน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 คุณรอดไหมเนี่ย ผมอยากรู้ คุณวินคุณวิน คุณวินคุณวิน เหมือนผมจะวิ่งไม่ทันนะ อย่าไปกลัวครับอย่าไปกลัวตัวมันเล็กนิดเดียว
เฮ้อเฮ้อ
ผมกินไผ่มาเยอะกว่ามันอีกต้องวิ่งไวอยู่แล้ว โดดโดด ไม่ได้อัพท่าสองได้ตาย ทุบเลยทุบหน้าสัน
ฮิวฮิวหน่อยพี่ฮิวหน่อยฮิวหน่อย
ทุบหน้าสัน ทุบหน้าสัน โอ้ยมันเคาน์เตอร์ครับ
อ่ะพี่วินฮิวหน่อยพี่ฮิวหน่อย ฮิวอยู่นี่ครับฮิวอยู่นี่
<laughs> พี่วินพี่วินพี่วินหิวไปไหน
กำลัง
อุ้ยโซ
ตอนนี้กำลังงงกับ skill ฮะใจเย็นครับ
กติกชาร์จผม โอ้โห
มาฮิวนี่ครับมาฮิวนี่
ผิดแล้วครับท่าเขียวๆครับ
อ้าว
อ้าว
<laughs> คุณมาตันผมทำไมอ่ะ เอา เฟลละเฟลละ เปปเปิลตันหน่อยตันหน่อยเฮ้ นายว่าไงอ่ะ โซ โซมาเอา
โทษทีครับรัดไม่ทัน
คุณยังจะขอโทษอีกเหรอครับ คุณขอโทษผิดจังหวะแล้วครับ โอ้ยโอ้ยโอ้โห ตอนนี้
มันเริ่มมั่วแล้วฮะเอาเลยฮะ
ขนมแล้วครับขนมกรอบๆเลยครับ โอ้โห ทีมมันสุดยอดมากอะทีมมันซับกันเองได้สุดยอดมากเลยครับ
ลาก่อนครับ
เดี๋ยว
กลับเลยครับเพเบิลเพเบิลกลับเลยฮะ
เพเบิลครับเพเบิลเพเบิลเพเบิลกูมาแล้ว เดี๋ยวผมต้องเดินสวนกับโนแมนเนี่ย ตุ่มเป็นไงเป็นไงครับโอ้โห สุดยอด บอกแล้ว
โทษทีฮะเมื่อกี้โหลด AV มา
โอ้โหโหลดเลยครับเป็นผมนะผมเปิดดูเลยครับผมไม่โหลดมาให้หนักเครื่องหรอกครับ
โธ่เปิดดูทำไมเก็บไว้ดูนานๆดิ
อะไรนะครับ ดูข่าวด้วยครับ ผมกลับแล้วครับ
กลับสิฮะ
ผมไม่อยู่แล้วครับ
ตายครับแพนด้า
โอ้โหอีห่าโคนอสนี่
ตายครับ
<laughs> เป็นไงหลบแบบดิจิตอล เออ โอ้ย เห่าเฮียอะไรครับ ทีมมันเมพมากเลยครับตอนเนี้ย ถ้าเรายื้อเกมนานๆนี่เราอาจจะชนะได้นะครับ
ต้องไล่เอาป้อมมาครับ
เรามีมูลครับเรามีมูลครับ
ใช่ครับรอคุณหนุ่มเกิด
มาถึงปุ๊บโหสุดยอดอะมาถึงปุ๊บหล่อเลยตีหอคอยทีเดียวพังเลยครับ โอ้ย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  โนแมด
เรา
ฟอร์สเคนฟอร์สเคน โอ้มันมากันเยอะครับ
ผมว่าขึ้นไปเอาโซดีกว่าวันเนี้ย
โซ อยู่คนเดียวใช่ไหมครับ ครับถ้ามันอยู่สองคนก็
อีกสองคนป่ะล่ะครับ
เบอร์เบอร์ออกแท็บเล็ตนะครับ อุ้ยตัวข้างหลังตามครับ
วิ่งไปไหนอ่ะ
โอ้ โอ้โหเจอครอบครับ
โอ้โห
เจอครอบดับเลยครับ
เฮ้ยหนักใจฮะ
ตอนนี้ผมรำคาญแมวที่บ้านมันเห่ามากเลยครับ ครับแมวบ้านผมเห่าครับ
แมวเห่า เอามาจากไหนครับเนี่ย
พอดีผมเจอนะครับเจอมันเห่าอยู่ข้างทางผมก็นึกว่าลูกหมาเดินไปดูเอ้าเสือครับ
คุณเป็นอะไรกับสัตว์มากไหมเนี่ย แมวก็บอกว่ามันเห่าพอเจอหมาก็บอกว่าเป็นเสือ
ตอนนี้สุดยอดมากครับ บาแหลกจะแตกแล้วครับ เดี๋ยวผมพาไปหาหมอครับ เดี๋ยวผมจะพาไปหาหมอครับ
ไม่จบฮะ
หมอกับหมากับแมวครับ เขาสนิทกันครับ สามคนนี้ครับ
อ๋อสัตว์เดี๋ยวนี้เขาเรียกเป็นคนนะฮะ
ครับอ๋อคนชื่อหมาคนชื่อแมวครับ
มันสนิท
ครับ
มันสนิทยังไงครับ
ตอนแรกหมอก็จะไปหาหมาแหละครับหมาไม่อยู่แมวบอก
ฮะ
สักพักนึง หมาสารภาพเลยหมาชอบแมวครับ ผมก็งงเลยเนี่ย
ฮะ งงเนี่ยมึงพูดแล้วเนี่ย
ไม้เปียกแล้ว ตอนนี้ผมอยู่กับใครครับผมอยู่กับ ไอ้อ้วนก้อนหินครับ ไอ้ก้อนหินเดินได้ครับ
มันอยู่ล่างกันหมดแล้วฮะมันกำลังขึ้นมาบนเอาป้อมบนเลยครับ
ป้อมบนเลยใช่ไหมครับ ครับแล้วผมใส่อันติป้อมเองครับ
ครับผม
อย่าไปกลัวครับอย่าไปกลัว อย่าไปกลัวกล้วยบดชี ยืนตีสบายใจเลยครับ อุ้ยมันว้ามาแล้วครับ
ไปเก็บบ้านแล้วกันนะ
อย่าไปกลัวครับต้มโนแมด แพนด้าโมนี่ แซบแซบอุ้ย มาเป็นฝูงเลยครับ ครับ
เป็นแสนเลยฮะ
แวบเลยครับวิ่งเข้าหัวเลย แพ้ชนะอารมณ์หมดเลยครับช่วงนี้ครับ ประจานหน่อยครับเขาจะได้ไม่รู้เราโหด ครับจริงๆครับ
ประจานจริงเหรอฮะ
ชนะ ชนะก็ดีครับ
คิวหนึ่งตายหก โอ้โหตัวก็แรนดอมได้เลยได้
เออ ถ้าคุณพลิก
อีกที่ต่อไปเจอเราฮะ
ถ้าคุณพลิกล็อกมาชนะได้นี่เมฟมาก
แพ้เหมือนเดิมครับ
ถ่าน ถ่านเมาส์หมด
จะพลิกล็อกไงครับ เพเบิลก็ยังไม่เกิด
เมาส์ถ่านหมด ใช้เมาส์ใส่ถ่านอยู่อะ
โดนเก็บอีกแล้วครับ คุณหนุ่มไปถึงไหนแล้วครับคุณหนุ่มครับ
สงสัยนานเกิดนะฮะ
<laughs>
กว่าผมจะเกิดพวกมันคงแก่พอดีอะ
คงอย่างนั้นแหละได้รองเท้าแล้วดูดเลือดคุณหนุ่มเหลือแยกล่างฮะ อ้าวพี่คนนั้นไม่เข้าเลยครับ ตายแล้วครับเพเปิล ได้กูหาย
ผมมาเลยครับมาแล้วครับพระเอกมาแล้วครับ พระเอกเมาส์ลวนแล้วครับ
ด้านี่เมาส์ถ่านหมดเรื่อยเลยนะฮะ ผมบอกให้ซื้อรุ่นไขลานไขลานคุณก็ไม่เชื่อ
โอ้โหมีการไขร้านด้วย ตอนนี้ผมเปลี่ยนมาใช้เมาส์สายแล้วนะ เมาส์สายไม่ขยับครับ เพราะว่าช่วงนี้เมาส์ผมรวนมากเลย เดี๋ยวแป๊บนึงครับ
ผมโดนอันตีโซครึ่งหลอดตายเลยฮะ บางมาก จะคอนกันแล้วนะฮะ เจ็บปวดที่งดงาม
ของอะไรครับของบอดี้สแลมครับ
<laughs>
ถุย
เอาครับมันคอนกันเร็วแท้นะครับ
ของไผ่พงศธรฮะ
ทีมใครคอนครับ เลยครับโอ้แม่งโคตร
ทีมมันครับ
อ๋อครับอ๋อผมรู้แล้วครับ
ทีมมันทำให้ทีมเราคอนฮะ
เอาลงนะครับคลิปนี้นะครับ ครับ ไม่อายครับไม่เคยอายครับเรื่องอย่างเงี้ย
ตามใจฮะ ก็ไม่อายคนนะ